สวัสดีครับ นี่คือ insight News เพิ่งรู้ลิซ่า BLACKPINK ทำแบบนี้ก่อนเดบิวต์สู่ศิลปินคนดังระดับโลก ลิซ่า LALISA มโนบาลหรือลิซ่า BLACKPINK สาวน้อยมหัศจรรย์เลือดไทยคนนี้ ไม่ว่าจะทำอะไรก็ถูกจับตามองไปหมด อย่างบทสัมภาษณ์ครั้งล่าสุดของเธอ ทางนิตยสารแฟชั่น ก็ได้เปิดชีวิตของเธอว่าทำบางสิ่งบางอย่างปูทางอนาคตมาตลอดตั้งแต่เด็กๆแล้ว มีประเด็นให้ตะลึงตื่นตา ตื่นเต้นตลอดสำหรับสาวน้อยมหัศจรรย์อย่างลิซ่า LALISA มโนบาลหรือลิซ่า BLACKPINK ที่ก่อนหน้านี้เพิ่งเจอสื่อดังเขียนข่าวเหยียด ซึ่งเป็นบทความจาก Rolling Stone Korea หลังเขียนบทความถึงสาวๆในทางไม่ดี ที่แฟนๆมองว่าบางช่วงบางตอนของบทความที่เอ่ยถึงสองสาว มีการไม่ให้เกียรติเหยียดทั้งความสามารถและหน้าตาของพวกเธอ จนกลายเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์อย่างหนัก ก่อนจะพากันเรียกร้องให้สื่อดังกล่าว ออกมาขอโทษทั้งคู่ เล่นเอา Twitter เดือดระอุ และได้ออกมาแถลงเพื่อขอโทษไปแล้ว ล่าสุดมีอีกประเด็นจากการให้สัมภาษณ์ของลิซ่า BLACKPINK ผ่านทางนิตยสารแฟชั่น ได้เปิดตัวการถ่ายภาพของลิซ่าสำหรับแบรนด์หรู celine ซึ่งบทสัมภาษณ์บางช่วงบางตอนจากการสัมภาษณ์เมื่อวันที่ 15 กรกฎาคมที่ผ่านมานั้น ลิซ่าเล่าว่า เธอสนใจในการร้องเพลงและเต้นมาโดยตลอด แม่ของเธอรับรู้ถึงความหลงใหล และความสามารถของเธอในขณะนั้น ดังนั้นลิซ่าจึงเริ่มฝึกเต้นเมื่ออายุได้ 5 ขวบ นอกจากนี้ศิลปินสาวลิซ่ายังนึกถึงชีวิตเด็กฝึกที่ท้าทายของเธออีกด้วย อย่างไรก็ตามเธอยืนยันว่า เธอมั่นใจเสมอในการเดบิวต์และเชื่อในความสามารถของสมาชิกที่ฝึกฝนร่วมกับเธอ ลิซ่าชอบการประเมินรายเดือนของ YG ด้วยซ้ำ เธอสามารถแสดงทักษะของเธอได้ทุกครั้ง ส่วนเรื่องที่เกี่ยวกับอัลบั้มเดี่ยวของเธอนั้น ลิซ่าเปิดใจว่า เธอเคยกังวลใจในตอนแรกๆ แต่ฟื้นความเชื่อมั่นอย่างรวดเร็วหลังซ้อม เธอยังภูมิใจอย่างยิ่งกับสิ่งที่เธอประสบความสำเร็จมาจนถึงตอนนี้ เรียกว่าจากบทสัมภาษณ์ส่วนนี้ของลิซ่าที่ถูกนำมาตีแผ่ให้ทราบกัน นั่นยิ่งแสดงให้เห็นถึงความมุ่งมั่นของเธอ และความลำบากที่กว่าจะมายืนถึงจุดนี้ได้ ซึ่งในแต่ละช่วงเวลาก็มีความท้าทาย ด่านชีวิตต่างๆ ให้ต้องฝ่าฟันอย่างสม่ำเสมอ อย่าว่าแต่ลิซ่าเลย ทุกชีวิตก็เป็นเช่นนั้น อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับ ขอบคุณครับ